กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะลูกจ้างอยู่ดี
ดูแลความ
นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ 8 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวแก่นตาล วิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมมณฑาทิพย์ ฮอลล์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีผู้เข้าร่วมจำนวน 70 คน โดยมีนายบุญญาวัฒน์ พรหมพันใจ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และในวันเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสาวหนึ่งฤทัย สินเสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น ปปส.ภาค 4 และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอนาพอง ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายลูกจ้างของสถานประกอบกิจการประเภท ผลิตยางมะตอย ตำบลม่วงหวาน อำเภอนาพอง จังหวัดขอนแก่น มีลูกจ้างร่วมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดจำนวน 21 คน ผลการตรวจพบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะ 1 คน และลูกจ้างยินยอมเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูต่อไป วันที่ 9 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมาย นางสาวแก่นตาล วิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ นายจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายเครื่องสำอาง ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น ฐานความผิดตาม พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 มาตรา 10 มาตรา 70 และมาตรา 124 คดีอาญาที่ 2589/2565 และมอบหมายนางนันรี แก้ววังตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวพูนสุข พินรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นลูกจ้างในกิจการฟาร์มสัตว์ปีก เพื่อใช้สำหรับประกอบการพิจารณา ปรับปรุง แก้ไข กฎกระทรวง คุ้มครองแรงงานเกษตรกรรม พุทธศักราช 2557 ในพื้นที่อำเภอชุมแพ อำเภอหนองเรือ อำเภอบ้านหัน และอำเภอเมืองขอนแก่น จำนวน 6 แห่ง โดยมีนายจ้างลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง จำนวน 20 คน เวลา 13 นา นางวนิดา บุญมาศนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2566 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 2 ผ่านระบบออนไลน์ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ในด้านการป้องกันเชิงรุก นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางนารี แก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางวนิดา บุญมาศนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสภาพการจ้างและความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการประเภท จำหน่าย อาหาร เครื่องดื่ม และสถานบันเทิง จำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 70 คน เพื่อเป็นการกำกับดูแลให้สถานประกอบกิจการมีมาตรฐาน ในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช 2555 อย่างเคร่งครัด และเพื่อป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ โดยนำหลักสามมาใช้ มุ่งเน้น ต่อติดตั้ง ต่อตรวจสอบ ต่อเตรียมความพร้อม ในการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย การอบรมดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปีต่อไป วันที่ 10 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 เวลา 8:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน แก่ลูกจ้าง นายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในสถานประกอบกิจการประเภทกิจการก่อสร้าง งานตกจากที่สูง และงานไฟฟ้า ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่เกี่ยวข้องและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ จากการทำงาน มีลูกจ้าง นายจ้าง เข้าร่วมอบรมจำนวน 60 โดยมีนายจารึก เหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดและมอบเกียรติบัตรพร้อมป้ายตราสัญลักษณ์ ให้แก่สถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานจำนวน 2 แห่ง ณ โรงแรมกรีนโฮเทลแอนด์รีสอร์ทขอนแก่น และเวลา 10 นาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับผู้แทนสำนักงานแรงงานสัมพันธ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ เพื่อพบปะผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง รับฟังการบริหารจัดการด้านแรงงาน สภาพการจ้าง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้งในสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายอวนจับปลา และสถานประกอบกิจการประเภทผลิตลิกกระดาษ หรือก่อสร้างที่เกี่ยวข้องรวม 3,195 คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 2,013 คน ลูกจ้างสัญชาติเมียนมา 1,182 คน ทั้งนี้การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ก่อสร้างอาคารทั่วไป และร้านอาหารจำนวน 6 ราย เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน รับคำร้องคล
Ini sama sing ta.
7 ลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้าง และรับทำความสะอาดจำนวน 3 ราย กรณีลูกจ้างทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้าง สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง 12,700 บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043236277 ต่อ 103 หรือ 104 และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน